ความที่แบบว่าเราเป็นเด็กฝึกเนาะเราต้องอยู่ในใต้กฎใต้ระเบียบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันห้ามใจไม่อยู่ไง
แล้วชีวิตจริงห้ามใจอยู่ไหมครับ
ความดูเดือดเผ็ดมันของ NC เนี่ย EP 1เนี่ยบอกเลยว่า moment เยอะ
บริษัท M.4 Entertainment จัดพิธีบวงสรวงซีรีส์ Beyond the Star เส้นทางรักพิชิตดวงดาว พร้อมลงจอ 11 เดือน 11 ทางช่อง 34 อมรินทร์ทีวี และดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut บนแอปพลิเคชัน iQIYI และเว็บไซต์ iQIyi.com ที่เดียวเท่านั้น ฤกษ์งามยามดี บริษัท M.4 Entertainment ได้จัดพิธีบวงสรวงซีรีส์ Beyond the Star เส้นทางรักพิชิตดวงดาว นำทีมโดยผู้จัด คุณเติร์ก คหบดี กัลย์จาฤก และคุณมิ้นท์ วรัญรักษ์ พรปวีณ์วรกุล พร้อมด้วยเหล่านักแสดง หลุยส์ กฤตวัฒน์ แบงค์ ชาญวุฒิ วิลลี่ อาราวิน โฟกัส ปุณยวี เดียร์ รพีวิชญ์ กัน สุวิจักขณ์ เต้ ณัฐพัฒน์ บิ๊กบอส วรพล ศิลปินวงแฮชแท็ก และนักแสดงร่วมอีกมากมาย ณ ศาลพระพิฆเนศลานห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเกียรติ M Change Entertainment ครับ ดู trailer กันหรือยังเราเพิ่งปล่อยเมื่อวานก็ อีกรอบแล้วกันนะฮะ เติร์ก คหบดี กัลย์จาฤกครับ เป็นผู้จัดซีรีส์เรื่อง Beyond the Star ครับ ก็ Beyond the Star เนี่ยเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่มีความฝันเข้าร่วมโปรเจกต์ Beyond the Star เนี่ยเพราะต้องการจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงและเป็นซูเปอร์สตาร์แต่ทว่าระหว่างทางก่อนที่เขาจะก้าวไปเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยมันมีทั้งเรื่องความรักความผูกพัน ความผิดหวังการกลั่นแกล้งกันเกิดขึ้น ที่สำคัญเนี่ยนอกเหนือจากโปรเจกต์ Beyond the Star แล้วเนี่ยเขายังมีคู่แข่งอีกบริษัทคือ M Change Entertainment ซึ่งจะมาฟาดฟันกันว่าใครกันแน่ที่จะได้ก้าวเข้าไปสู่การเป็นซูเปอร์สตาร์ เรานำเสนอความรักเนี่ยในรูปแบบที่หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นความรักกันเองที่ในค่าย ความรักนอกค่าย ซึ่งเราจะมีความรักหลากหลาย mood ในการนำเสนอฮะ
สิ่งนี้เป็นไงฮะ
เป็นเกียรติอีกครั้งครับต้องบอกว่าจริงๆ แล้วครั้งที่แล้วอ่ะต้องบอกว่าที่เราทำงานกับทาง M-Flow Entertainment เนาะถือว่าเป็นหนึ่งในผู้จัดที่มี ศักยภาพแล้วก็มีกำลังแบบความมุ่งมั่นในการผลิตสูงมากนะครับผมจากโปรเจกต์ไอหลงไหนคราวที่แล้ว ผมรู้สึกว่าหลายๆคนน่ะพิสูจน์ทราบถึงฝีมือ แล้วก็ศักยภาพของผู้จัดท่านนี้เนาะแล้วก็ครั้งนี้เราเห็นการมาอีกครั้งที่ถือว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำไปกับกองทัพนักแสดงที่เรียกว่าคับคั่งแล้วก็เนื้อเรื่องที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เหมือนแบบฟาดฟันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวงการบันเทิงด้วยเพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้สปอตไลท์แล้วก็ได้ผู้ชมทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเช่นเคย
คือต้องบอกก่อนว่าซีรีส์วายเนี่ยคือธีมจากหลาย ๆ เรื่องที่อิงจากของ M-Flow แล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น romantic comedy ถูกไหมครับ แต่ว่าเรื่องเนี้ยเราเป็น rom-com ก็จริงแต่มันบวกดราม่าแต่ที่สำคัญคือธีมของเรื่องเนี่ยมันเป็นธีมไอดอลนะครับซึ่งนำเสนอในเรื่องชีวิตของเด็ก train นะครับคือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามาถึงปุ๊บคุณจะต้องคาดหวังเลยว่า โอ้ยเรื่องเป็นไอดอลทุกคนมาถึงต้องเต้นเก่งร้องเก่งไม่ใช่ เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยสนุกแล้วก็ได้ดูการพัฒนาการของน้องๆนักแสดงในแต่ละตอน ซึ่งพัฒนาตามตอนจริง ๆ ครับ ก็อันเนี้ยผมคิดว่าเป็นธีมที่ผู้คนน่าจะสนใจครับผม
เห็นมีโปรเจกต์นี้
จริงๆ แล้วในเรื่องเราคือคู่แข่งกันนะคะ
เออ
ในชีวิตจริงด้วยหรือเปล่า
เอ้ย
เป็นไงบ้างพี่มิ้นแบบว่า
<laughs> ก็ สนุกค่ะ คือตอนเรื่องเนี้ยนะคะ มินก็ได้มาเล่นด้วยเนาะเป็นคุณอารยาค่ะ
อ่าอ๋อ
ก็ได้เห็นพัฒนาการของน้องๆอย่างจริงค่ะ แล้วก็เหมือนแบบต้องแบบว่าน้องๆเนี่ยพยายามกันด้วยเนาะ เพราะอย่างบางคนเนี่ยแบบเต้นไม่ได้ก็มีเนาะแล้วแบบเห็นน้องๆแบบพัฒนาขึ้นมาก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็น้องๆทุกคนทุ่มเทให้กับเรื่องนี้มากค่ะ
อันนี้เราก็เข้าไปสอนเองกับมือเลยไหมครับพี่
มีดูบ้างนิดหน่อยแต่ว่ามีทีม
เห็นว่ามีฟอร์มวง
สอน
บอยแบนด์ขึ้นมาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ ก็คืออยู่ในเรื่องนี้ด้วยค่ะ น้องๆแฮชแท็กก็เล่นด้วยในเรื่องนี้
เดี๋ยวให้นะ
สวัสดีครับ ผมหลุยส์กิตวัฒน์นะครับผมรับบทเป็นเก่งกล้าครับ ในเรื่องก็ character ต้องบอกเลยว่า เหมือนตัวเราในชีวิตจริงเลย ก็คือเป็นสายมูครับผมก็คือชอบเกี่ยวด้านความเชื่อครับ แล้วก็ เกี่ยวกับดวงเนี่ยเน้นมูเป็นหลักเลยครับผมก็ทำให้ ขัดกับนโมที่ว่าเขาว่าชอบมาทางสายเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ได้ แต่เราเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ มีความขัดแย้งกัน คราวนี้ก็ตีกันใหญ่เลยครับ ต้องรอดูครับผมก็เรื่องนี้ก็ มี หลากหลายอารมณ์มากครับ ทั้งดราม่า comedy แอคชั่นก็มีนะฮะต้องรอดูบอกเลยว่าฟาดฟันกันดุเดือดมากครับผม วันนี้คู่ผมติดบินครับ บินไปไกลเลยฮะ <laughs> ไป go inter ครับวันนี้ คู่ผมนะครับผมชื่อแบงค์นะครับผมเล่นเป็นนโมครับก็เป็นเพื่อนสนิทกับเก่งกล้าเนี่ยแหละครับผมเรียนมาด้วยกันแล้วก็เข้ามาฝึกในที่ บริษัทเนี่ยครับผมแล้วก็ เขาเนี่ยก็อยากเป็นไอดอลแล้วเราก็มาทำตามความฝันกับเขาอะครับผมแล้วก็มีความผูกพันกันมาเรื่อยๆ ต้องดูว่าไปถึงขั้นไหน ต้องรอดูครับผมฝากด้วยครับ
เซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
สวัสดีครับผมวิลลี่นะครับรับบทเป็นคีตะครับ
สวัสดีครับผมโฟกัสครับรับบทเป็นนาทีครับ
ครับผมก็ เรื่องของคู่เราก็จะเป็นคู่ที่ แอบคบกัน
ใช่ครับ
ครับผมไม่ได้บอกเลย spoil ป่ะเนี่ย ไม่ spoil ใช่ป่ะ
หลุดไปขนาดนี้ละ
ไม่มันมีในนั้นอยู่แล้ว
อ๋อมีในนั้นมีใน trailer ใช่ไหมโอเคครับก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กฝึกนะครับที่มีการมีความสัมพันธ์ที่มี ความแอบกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ อยู่พูดบ้างดิ
แล้วก็ด้วยความที่บอกว่าเราเป็นเด็กฝึกเนาะต้องอยู่ในใต้กฎใต้ระเบียบอะไรเงี้ยแต่ว่า มันห้ามใจไม่อยู่ไง
แล้วชีวิตจริงห้ามใจอยู่ไหมครับ
เฮ้ย ชงกันอย่างนี้เลย
ขอโทษที่ไม่บอกก่อน <laughs> ก็จริงๆแล้วเดี๋ยวขอนอกจากอยากจะขายพวกเรานะครับแต่ว่าสำหรับพวกเราเนี่ยอยากให้ติดตามในซีรีส์เพราะรับรองว่าน่าดูแน่ๆอยากให้ติดตามจริงๆแต่ว่าก่อนอื่นก็อยากจะขอขายหลายๆคนด้วยเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับ Beyond the Star เนี่ยไม่ได้มีแค่เราสองคนนะครับก็มีนักแสดงเนี่ยขนกองทัพมาเรียกว่ามีให้ทุกคนเนี่ยได้ช้อปปิ้งผู้ชายและผู้หญิงที่ชอบ ขอให้เรียกอย่างนี้เลยสามารถเลือกสรรได้เลยเพราะว่านักแสดงแน่นจริงๆแล้วก็ทุกคนก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากๆนะครับก็ยังไงก็อยากจะฝากทั้งผมแล้วก็โฟกัสนะครับแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยครับ
สวัสดีครับผมเบียร์นะครับรพีวิทย์เสงี่ยมวงศ์ครับในเรื่องรับบทเป็นภูผาครับ
ครับสวัสดีครับกันนะครับ
สุชื่อสุวิจักรคุณทองเสียวัฒน์ครับรับบทเป็นต้นน้ำครับในเรื่อง
ครับผมก็คู่ของเราจะเป็น กลัว spoil <laughs> เป็นความรักที่เกิดจากการดูแลแล้วกันครับ
พี่
จริง ๆ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ดูแลกันจนผูกพันกันมาเรื่อยๆ take care กันมาเรื่อยจนเกิดเป็นความรักครับ ใช่
พี่ภูจะคอยดูแลต้นน้ำตลอดเวลาครับเพราะว่าต้นน้ำเป็นเด็ก
ใช่ไหม
ตัวผมเป็นเด็กน้อยที่เข้ามาหลังที่สุดครับผม
ใช่
ก็เลยทำให้ค่อนข้าง pressure มากๆครับก็เลยแบบมีคนมาให้กำลังใจก็เลยทำให้เกิดเป็นความสัมพันธ์ของเราสองคนครับ
คือจริงๆรูปแบบของซีรีส์มันแทบจะเอามาจากในชีวิตจริงเวลาที่เราจะก้าวไปเป็นนักแสดงหรือก้าวไปเป็นเด็กฝึก
เนอะ
train เลยอะครับ
ใช่
ใช่ก็เลยค่อนข้างที่จะยากสำหรับพวกเรานิดนึงเป็นบทที่ท้าทายครับ แล้วก็แต่ดีได้พี่ๆทุกๆคนครับเพื่อนๆทุกๆคนช่วยกันก็อยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามนะครับ
ใช่ครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับ
สวัสดีครับบิ๊กบอสวรพลนะครับรับบทเป็นมังกรครับผม
สวัสดีครับผมเต้ณัฐพัฒน์มีสุขครับรับบทเป็นมาวินครับ ครับผมในส่วนของคู่เราเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนซี้เป็นเพื่อนรักกันครับตัวมาวินเนี่ยก็เป็นเด็กที่มีความฝันอยากจะเป็นไอดอลครับแต่ว่าทางบ้านเนี่ยฐานะไม่ค่อยดีครับก็เลยแบบอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นถ้าเกิดทำความฝันสำเร็จเนี่ยก็ ทางบ้านก็จะดีขึ้นไปด้วยครับ
ก็จะมีรายได้ช่วยครอบครัวเนาะ
ใช่ก็จะมีรายได้ช่วยครอบครัวครับ
มังกรก็
มังกรครับ
บ้านก็ค่อนข้างมีมากกว่ามาวินเยอะเลยฮะ
อ
แต่ก็เป็นคนืเจ้าอารมณ์แบบเจ้าอารมณ์มาก
ม อารมณ์ร้ายมากครับบอกเลยคนเนี้ย
เฮ้ย spoil ดิ เราต้องรอติดตามนะฮะ
โอเค
แน่นอนจริงจริงๆอยากให้ผู้จัด spoil ไว้ได้เลย เพราะว่าตั้งแต่ EP แรกอ่ะเราจะเห็นตั้งแต่น้ำจิ้มน้ำจิ้มที่ uncut <laughs> แล้วก็แบบเนื้อหาอื่นๆอีกมากมายที่ uncut นะครับผมเพราะฉะนั้นก็อยากให้ติดตามได้แน่นอนครับผมทางไอซีผู้จัดมีอะไรเสริมไหม
โอ้ spoil เลยเหรอ อ่า ครับ ครับ ครับในส่วน uncut นะครับก็ถ้าเกิดตอนนี้ถ้าเกิดใครเข้าไปดู trailer นะครับเราก็จะมีน้ำจิ้มให้ดูแล้วว่าความดุเดือดเผ็ดมันของ NC เนี่ยหรือว่าฉากที่หลายๆคนรอคอยเนี่ยเราก็มีแอบใส่เข้าไปแล้วนะครับอย่าง EP 1เนี่ยบอกเลยว่า moment เยอะ เราจะแชร์ moment ของแต่ละคู่ที่สำคัญคือนอกเหนือจาก moment เนี่ยดูไว้ดีๆนะครับ Opening Credit กับ End Credit เราจะมีฉากพิเศษที่เราแอบสอดแทรกเอาไว้นะครับใครที่ติดตามเรื่อง Beyond the Star แล้วอยากเห็นความรักความดูเดือดความแซ่บเนี่ยสามารถดูได้ตั้งแต่ EP 1 เลยครับ ก็จริงๆเป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับทางอมรินทร์ทีวีนะครับต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ สถานะของเราก็คือเราเป็นผู้จัดอิสระ เรายินดีและเราพร้อมที่จะ ร่วมงานนะครับกับอีกหลาย ๆ ช่องอมรินทร์ก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่เรารู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้ร่วมงาน ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทางอมรินทร์ด้วยนะครับก็เป็นโปรเจกต์แรกที่ได้ร่วมงานกับทางอมรินทร์ครับส่วนทางไอชีอีเนี่ยก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ตลอดเลยนะครับ เพราะ
กันต่อไปครับ
ว่า ค่อนข้างมีความสุขนะฮะกับการทำงานกับทาง iQIYI ในเรื่องของการที่เรา ช่วยเหลือกัน support นะฮะอย่างคุณป๊อปปี้เองก็มีอะไรก็แนะนำมีอะไรเราก็พูดคุยกันเพื่อจะให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดครับ เรื่องนี้นะครับมีความรักหลากหลายรูปแบบนะครับมีเรื่องของการร้องเพลง การเต้น OST เองเนี่ยเราก็ได้โปรดิวเซอร์จากทางเกาหลีมานะครับผมก็อยากจะขอฝากเรื่อง Beyond the Star นะครับ วันที่ 11 เดือน 11 นะครับ ทางอมรินทร์ทีวี 34 นะครับ และรับชมออนไลน์เวอร์ชัน uncut ทางแอป iQIYI และ iq.com ที่เดียวเท่านั้น ขอบคุณครับ
เมตานิวครบสดทุกข่าว